สนับสนุนโดยให้ความคิดดีๆสมปรารถนาทุกประการเพปทีน Lazy Boy สบายจนไม่อยากลุกไปไหน เริ่มต้นด้วยราคาเบาๆ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของลุยข่าวร้อนนะคะลำดับข่าวสำคัญให้คุณไม่ตกประเด็นก่อนนอนในคืนวันนี้ค่ะเริ่มต้นกันด้วยแถลงการจากสำนักพระราชวังเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชฉบับที่หกสิบค่ะ วันนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รายงานผลการตรวจพระวรกายว่าพระอาการเจ็บพระชานุหรือเข่าทุเลาลงทั้งสองข้างการบวมอักเสบลดลงมากยังทรงมีพระประหลอดหรือไข้ต่ำๆบางช่วงเวลาการหายพระทัยยังคงเร็วอยู่การเต้นของพระหทัยและความดันพระโลหิตเป็นปกติเสวยพระกยาหารได้เกือบเป็นปกติและบรรทมได้ดีคณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถเสวยรักษาการอักเสบพระชานุต่อไป และมาที่ปัญหาการก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทน สามร้อยเก้าสิบหก แห่งทั่วประเทศที่ไม่แล้วเสร็จต้องมีการขยายสัญญาออกมาจนตอนนี้เหลือเวลาก่อสร้างอีกเพียงแค่ สี่สิบ วันเท่านั้นนะคะตอนนี้คณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรได้มีการ พิจารณาความคืบหน้าในการก่อสร้างค่ะแต่ว่าเจ้าของเรื่องนี้ที่มีคนเปิดประเด็นออกมาก็คือคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทยเป็นคนออกมาตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเหตุที่โครงการก่อสร้างไม่แล้วเสร็จตามสัญญาที่ระบุเอาไว้ หกร้อย วันแล้วต้องมีการขยายสัญญาต่อมาเรื่อยๆจนขณะนี้เหลือเวลาก่อสร้างอีกเพียง สี่สิบ วันเท่านั้น เป็นเพราะอะไรจะต้องมีคนรับผิดชอบค่ะคุณชูวิทย์แสดงภาพให้ดูด้วยนะคะว่า ในหลายๆจุดนั้น มีแค่เสาบางแห่งผู้รับเหมานั้นทิ้งงานไปแล้วแล้วบอกว่าจากการตรวจสอบเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลายโรงพักที่มีปัญหาการก่อสร้างไม่คืบหน้าผู้กำกับการตำรวจในแต่ละสถานีก็รายงานให้ผู้บังคับบัญชารับทราบตามลำดับสมุดบัญชีตรวจสอบและระบุข้อสงสัยหลายประเด็นว่าบริษัท พี ซี ซี Development and Construction ซึ่งเป็นผู้รับเหมางานก่อสร้างประสบปัญหาทางด้านการเงินบริษัทขาดสภาพคล่องน่าจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานทั้งยังนำเงินจากโครงการไปหมุนใช้ในโครงการก่อสร้างอื่นๆของบริษัทด้วยคุณชูวิทย์ก็ตั้งคำถามเขาว่า ทำไมผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงไม่ดำเนินการใดๆทั้งๆที่ผู้ใต้บังคับบัญชาได้รายงานปัญหาขึ้นมาแล้วนะคะก็เรียกร้องไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษให้ตรวจสอบผู้รับเหมาผู้ถือหุ้นว่ามีความเกี่ยวโยงกับนักการเมืองคนใดบ้างค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะโดยผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามทุจริต ดี เอส ไอ คุณธานินทร์เปรมปรีบอกว่าทั้งโครงการก่อสร้างแฟลตตำรวจ หนึ่งร้อยหกสิบสาม หลังและโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทน สามร้อยหกสิบเก้า แห่งที่ไม่แล้วเสร็จตอนนี้ บริษัทผู้รับเหมาสัญญาก่อสร้างทั้งสองฉบับนั้นพบว่าเป็นบริษัทเดียวกันก็คือ พี ซี ซี Development and Construction ต้องตรวจสอบในเชิงลึกค่ะว่าแม้จะมีการต่อสู้ราคาจนชนะการประมูลแต่ศักยภาพของงานก่อสร้างทั้งสองโครงการในระยะเวลาเดียวกันกระจายอยู่ทั่วประเทศด้วยก็แทบจะไม่มีความเป็นไปได้ที่การก่อสร้างนั้นจะสำเร็จตามสัญญา หกร้อย วันได้ ดี เอส ไอ นั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบที่มาที่ไปและการดำเนินกิจการของบริษัทคู่สัญญาที่พบว่ามีการเบิกงบก่อสร้างแต่บางแห่งไม่แล้วเสร็จตามสัญญาค่ะว่ามีการแบ่งหุ้นมีผลประกอบการการทำบัญชีและเสียภาษีอย่างไรจะทำให้เห็นความเชื่อมโยงของบุคคลที่เกี่ยวข้อง ส่วนอธิบดี ดี เอส ไอ คุณธาริศเพ็งดิตนั้นบอกว่าตอนนี้ทำหนังสือขอให้สตช.ส่งมอบเอกสารหลักฐานเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างแฟลตตำรวจมาให้ตรวจสอบทั้งหมดแล้วเพื่อที่จะเทียบเคียงกันทั้งแฟลตตำรวจกับการก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทนนะคะว่ามีพฤติการใกล้เคียงหรือแตกต่างกันอย่างไรพรุ่งนี้ค่ะคุณธาริศ พร้อมด้วยโฆษกพรรคเพื่อไทยพร้อมพงษ์นพฤทธิ์จะลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและกระบี่เพื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุกรณีผู้รับเหมาก่อสร้างทิ้งงานสร้างแฟลตตำรวจสี่แห่งคือที่สภ.เมืองภูเก็ตสภ.ทุ่งทองสภ.กระทู้และสภ.เมืองกระบี่ค่ะ มีความเห็นจากรองนายกรัฐมนตรีเฉลิมอยู่บำรุงด้วยนะคะวันนี้ตอบคำถามในช่วงกระทู้ถามสดจากนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสพรรคเพื่อไทยที่ถามความคืบหน้าในการแก้ปัญหาโครงการก่อสร้างที่เสร็จไม่ทันกำหนดนี้นะคะก็บอกว่าสตช.ตั้งกรรมการสอบสวนแล้ว อยู่ในระหว่างการยกเลิกสัญญาแล้วก็จะเร่งรัดแก้ไขให้เปิดประมูลใหม่โดยให้มีความเป็นธรรมแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ให้ผิดตามพรบหัวประมูลด้วย และอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้กรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรนั้นมีการพิจารณาความคืบหน้าเรื่องนี้เชิญตัวแทนจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งและภาคสองเข้าชี้แจงภาคหนึ่งก็คือพลตำรวจตรีภัคพงษ์พงเพตราค่ะเป็นผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่าในภาคหนึ่งต้องก่อสร้างตามโครงการทั้งหมดสามสิบสามแห่งไม่แล้วเสร็จแม้แต่แห่งเดียวส่วนโครงการก่อสร้างแฟลตตำรวจหนึ่งร้อยหกสิบสามหลังภาคหนึ่งต้องสร้างทั้งหมดสิบแปดหลังแต่ว่าเสร็จสมบูรณ์ไปเพียงแค่แปดหลังเท่านั้นเหลืออีกสิบหลังด้วยกันแล้วก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาการก่อสร้างดำเนินไปอย่างล่าช้าต่อสัญญาว่าจ้างมาแล้วถึงสามครั้งแต่ว่าเมื่อกรรมาธิการถามลงลึกถึงรายละเอียดในการต่อสัญญาพลตำรวจตรีภัคพงศ์ก็ตอบไม่ได้นะคะบอกว่าเป็นเรื่องของสำนักงานส่งกำลังบำรุงหรือสกบ แม้แต่ขั้นตอนการตรวจรับงานสกบก็เป็นคนส่งมาเป็นกรรมการนะคะ ส่วนทางภูธรภาคสองค่ะพลตำรวจตรีธนพลมณีภาคบอกว่ามีโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจของภาคสองทั้งหมด ยี่สิบเก้า แห่งใน แปด จังหวัด ปรากฏว่ามี หก สถานีที่ไม่ได้ดำเนินการที่เหลือก็ไม่เสร็จ แล้วก็ส่งมอบงานไม่ครบตามกำหนดนะคะ บางแห่งผู้รับเหมาได้หยุดก่อสร้างอย่างถาวรมาแล้ว ได้มีการเรียกบริษัทผู้รับเหมามาประชุมมาชี้แจง บริษัทผู้รับเหมาก็มาประชุมมาชี้แจงทุกครั้ง และทุกครั้งก็รับปากว่าจะรีบดำเนินโครงการ แต่ก็พูดแต่เพียงวาจา ไม่เคยมีการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม ในการประชุมวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่ากรรมาธิการก็เน้นถามรายละเอียดเรื่องการตรวจรับงาน แต่ว่าภูธรทั้งภาคหนึ่งภาคสองตอบไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าการควบคุมงานทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับส่วนกลางเป็นหลัก คุณภาสพลโตหอมบุตรค่ะวันนี้ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่สภ.ธัญบุรีนะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในโรงพักที่ได้รับชะตากรรมนี้เช่นเดียวกัน คือทุบของเก่าไปแล้วของใหม่ก็ยังไม่สร้างไม่เสร็จทำให้ตำรวจนั้นทำงานกันอย่างยากลำบาก ติดตามรายงานจากคุณภาสพลค่ะ
คุณผู้ชมครับสภ.ธัญบุรีมีปัญหาแล้วนะครับในเรื่องของการก่อสร้างโรงพักใหม่นะครับต้องบอกว่ายังไม่แล้วเสร็จนะครับเพราะว่าผู้รับเหมาที่รับช่วงต่อนั้นได้ทิ้งงานไปทำให้ตำรวจนั้นทำงานด้วยความยากลำบากนะครับโดยเฉพาะห้องควบคุมผู้ต้องหานะครับซึ่งเป็นอาคารอยู่กับพื้นดินซึ่งอยู่จุดนี้นะครับได้ดำเนินการมากว่าสองปีแล้วครับ
สถานีตำรวจภูธรธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเป็นหนึ่งในโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทน สามร้อยเก้าสิบหก แห่งทั่วประเทศที่มีปัญหาถูกทิ้งงานก่อสร้างโดยผู้รับผิดชอบคือบริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัดเจ้าของสัญญารับจ้างกว่า สอง ปีแล้วครับที่ตำรวจต้องใช้สถานที่ทำงานอย่างทุลักทุเลโดยเฉพาะห้องควบคุมผู้ต้องหาที่มีสภาพอย่างอนาถา
เป็นลักษณะแบบนี้มากี่เดือนแล้วเนี่ย
สองปีแล้วฮะ
สองปีแล้วที่อยู่แบบ
ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเริ่ม
ที่อยู่แบบนี้นะ
ใช่
แล้วเวลาฝนตกฝนสาดไหมครับ
ก็ก็มีก็มีฮะ
มีบ้าง
มีบ้างฮะ
อืม การทำงานก็ลำบาก
ก็ พอประมาณ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมันเพียงแต่ว่าผู้ต้องหามันแน่นแล้วมันมันทำให้
การดูแล
การดูแลมันไม่ไม่ค่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์
สถานีตำรวจทดแทนจะครบกำหนดสัญญาในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้จากปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้ผู้รับผิดชอบต้องย้อนไปดูข้อกฎหมายเพื่อเร่งพิจารณายกเลิกสัญญาและฟ้องร้องดำเนินคดี
นาย ประสิทธิ์ ช่วงตาเป็นผู้รับเหมาช่วงจากบริษัทในวรวิทย์นะครับเป็นตัวแทนของบริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัด ก็แต่ยังไม่ได้รับเงินสอบถามเขายังไม่รับเงินประมาณสองล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่พันบาทโดยที่เขาได้ไปขายที่ดินแล้วก็เอาเงินตัวนั้นเอามาหมุนก่อนแต่ทราบข่าวจากทางผู้บัญชาการนะครับส่งกำลังบำรุงพี่สุพรเขาบอกว่าได้ส่งมอบเงินไปเรียบร้อยแล้วในส่วนส่วนของเราผู้รับเหมาไม่มีเงินที่จะดำเนินการขั้นที่หกต่อไปก็ให้คนงานออกค่อยๆทยอยออกไปจนกระทั่งเห็นภาพที่ปรากฏถ้าอาคารเสร็จแล้วจะเป็นปรากฏอาคารสี่ชั้นนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยที่สะดวกสบายดังภาพที่ปรากฏนะครับปัจจุบันยังไม่มีการก่อสร้างครับ
ก็ผมได้ให้แนวทางคือจัดงบประมาณเพิ่มเติมให้ในการที่ปรับปรุงที่นะครับ แล้วก็คงจะ อาจจะแจ้งให้ ทุกคนไปรับนโยบายโดยตรงจากผมนะครับตั้งแต่การจัดระเบียบพื้นที่อย่างไรเรื่องของการพ้นโรงพักนี่คือตั้งแต่สถานีรับแจ้ง นะครับที่ที่รับแจ้งเนี่ยนะครับที่นั่งของเสมียนเสมียนเขาเรียกว่าเสมียนประจำวัน เวรรับแจ้งเวรบริการเนี่ยสำคัญมากนะครับ แล้วก็ที่ทำการพนักงานสอบสวนนะครับ เรื่องเปรียบเทียบปรับ นะครับเสมียนคดี สูงอายุ ห้องควบคุมวันนี้ต้องต้องอยู่รวมกันนะครับ อันนี้เป็นแนวทางที่ผมจะให้ทางทางผู้กำกับทุกคนได้มีระบบเดียวกันที่จะ จัดการให้เอาที่ขาดแคลนเนี่ยมาจัดระบบให้มันสามารถทำงานได้ก่อนแต่ว่าให้มีมีระบบเดียวกัน
โครงการก่อสร้างที่ทำการสถานีตำรวจทดแทนหลังเก่าจำนวน สามร้อยเก้าสิบหก หลังใช้งบประมาณกว่า หกพัน ล้านบาทเหตุผลเพราะว่าโรงพักส่วนใหญ่คับแคบหมดอายุการใช้งานไม่สามารถรองรับการเติบโตของชุมชนได้แต่ความหวังต้องสะดุดลงเพราะบริษัทที่ประมูลงานได้ทิ้งงานจนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักว่ารัฐบาลขณะนั้นได้เปลี่ยนแปลงระบบการประมูลงานจากที่กระจายให้กองบัญชาการภาคดำเนินการมารวมศูนย์อยู่ที่ส่วนกลางจึงทำให้มีเพียงบริษัทรับเหมาเพียงบริษัทเดียวผูกขาดการประมูลไปทำให้โรงพักหลังใหม่ที่ไว้ใช้บริการประชาชนต้องมีสภาพเหมือนอาคารร้างอย่างที่เห็นครับ อเนกพลพิโยถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรเนชั่นทีวีรายงานครับ
ขอบคุณคุณภาสพลนะคะช่วงนี้ไปตรวจสอบลำดับข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาค่ะ เจ็ดนาฬิกาหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรหาเสียงตลาดอมรพันธ์ต่อด้วยศูนย์การศึกษาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบางซื่อลั่นทันทีที่ได้รับตำแหน่งจะศึกษาวิธีการร่นเวลาการก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียหลังจากนั้นเดินทางไปตลาด เอส ซี จี ปูนซีเมนต์ไทยทักทายประชาชนรับประทานขนมจีนกินกล้วยแขก เจ็ดนาฬิกาพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญลงพื้นที่หาเสียงตลาดหมู่บ้านอมรพันธ์ประชาชนแห่มอบดอกไม้พร้อมโชว์ทอดปาท่องโกต่อจากนั้นไปโรงเรียนสันติสุขวิทยาทำกิจกรรมหน้าเสาธงแต่ขณะนั่งคุยกับเด็กนักเรียนกางเกงเป้าขาดต้องให้ทีมงานนำกางเกงมาเปลี่ยนก่อนหาเสียงต่อ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษกองปราบปรามพันตำรวจเอกอาทิตย์แท่นนินยืนยันว่าการจับกุมกำนันเปาะไม่มีประเด็นการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตำรวจสะกดรอยตามนานกว่าสองเดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเข้าจับกุม ด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองพลตำรวจโทวินัยทองสองบอกว่ากระแสข่าวที่บอกว่ากำนันเปาะกบดานในพื้นที่จังหวัดชลบุรีมานานเป็นเรื่องพูดกันไปเองทั้งนั้นจึงไม่มีการตั้งกรรมการสอบตำรวจในพื้นที่ ขณะที่ตำรวจเตรียมเรียกผู้ให้ที่พักพิงกำนันเปาะสอบปากคำพบมีผู้ร่วมอาศัยอยู่ในบ้านแสนสุขประมาณสิบคนทั้งบุตรชายและบุตรสาวด้านผู้การกองปราบขอหลักฐานการเข้ารับการรักษาของนายสมชายที่โรงพยาบาลสมิติเวชเพื่อตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่คนใดเกี่ยวข้องบ้าง ล่าสุดพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วสั่งเรียกพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์เข้าพบเพื่อสอบถามเรื่องการเข้าจับกุมกำนันเปาะและการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ที่อาจมีส่วนรู้เห็นกับการหลบหนี เก้านาฬิกาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วตอบข้อถามเรื่องการตามจับกุมนักการเมืองที่หนีคดีอย่างนายวัฒนาอัศวเหมและพันตำรวจโททักษิณชินวัตรโดยบอกเพียงว่าดำเนินการอยู่ตำรวจทำตามหน้าที่ เก้านาฬิกากระทรวงการต่างประเทศแจ้งว่าวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกากัมพูชาจะปล่อยตัวนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ที่ถูกคุมขังที่ประเทศกัมพูชาโดยขณะนี้ได้ประสานญาตินางสาวราตรีเพื่อไปรับตัวที่เรือนจำเปซอ สิบเอ็ดนาฬิการองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลพาคณะทูต สิบเจ็ด ประเทศลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมทางเข้าเยี่ยมชาวโรฮิงญาที่จังหวัดสงขลาเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือ สิบเอ็ดนาฬิการวบตัวหนุ่มใหญ่ลักทรัพย์แปลกนั่งรถเมล์ตระเวนหารถแบ็คโฮที่จอดข้างทางทั่วกรุงสบโอกาสสั่งสิบล้อยกส่งขายร้านรับซื้อของเก่าช่างขายกิโลละสิบบาทรับสารภาพทำมาแล้วกว่าห้าครั้งในหลายพื้นที่
แมคโครเนี่ยไปขายยังไง
ก็ไปช่างขาย
ช่างขายเลยแล้วเขาก็รับซื้อง่ายๆเนี่ย
แล้วตาช่างขนาดไหนเนี่ยช่างขาย
ช่างใหญ่อะ
ช่างทั้งที่มันยังขับได้อยู่เหรอ
เขารับซื้อกิโลเท่าไหร่คะ
สิบบาท
กิโลสิบบาท
คันหนึ่งเนี่ยแมคโครคันหนึ่งขายได้เท่าไหร่
สามหมื่นสามหมื่น
ของมันใหญ่นึกยังไงมีแต่ขโมยรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย มันไม่เหมือนใครหรือไง
ไม่ไม่ชอบครับ
ไม่ชอบชอบของใหญ่เลย
ดูดูมายังไงดู ทำไมถึงต้องเอาแมคโคร
ก็มันขับเป็น
อืม
หนักดี
ขับเป็นอยู่แล้ว
แล้วของมันชัดเจนไม่กลัวแบบคนมา
ก็ส่วนใหญ่เขายังไม่สงสัยเลยครับเพราะว่าเป็นเป็น มันเป็นของใหญ่แล้วเราทำงานกลางวันกลางวันก็ ช่วงเช้าคนก็เห็นกันอยู่แล้วมันเป็นไร
<laughs> สิบเอ็ดนาฬิกาตำรวจนครบาลแถลงจับแก๊งวัยรุ่นพฤติกรรมโหดควงมีดซามูไรไล่ชิงทรัพย์ตะเวนก่อเหตุในเขตราชบูรณะต้นเดือนมกราคมถึงสี่คดีสอบประวัติเพิ่งพ้นคุกคดีลักทรัพย์เมื่อปลายปีที่ผ่านมา สิบเอ็ดนาฬิกาลูลูลาล่าประกาศแยกวงโปงลางสะออนแล้วปัดไม่ขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์แต่เพราะความคิดเห็นไม่ตรงกันโดยทั้งคู่ยังคงสังกัดค่าย อาร์ เอส ใช้ชื่อว่าลูลูลาล่าโปงลางอาสยามทำงานเพลงในแบบดูโอ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตั้งสามข้อหาหนักหนุ่มรัสเซียเลือดร้อนชกทหารพรานด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วซึ่งต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่าสิบนายช่วยกันสกัดขณะที่แฟนสาวอ้างสามีป่วยทางจิต สิบสองนาฬิกานายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรตอบโต้หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ยืนยันเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงปัดพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีสกายบัญชาการครม.หลายครั้งไล่ไปตรวจสอบข้อมูลและขอความเป็นธรรม สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีปลัดกรุงเทพมหานครนินนาถชลิตานนท์สั่งผู้อำนวยการเขตห้าสิบเขตเร่งดำเนินการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทมให้เสร็จภายในวันที่ห้ากุมภาพันธ์เพื่อให้ประชาชนมีเวลาตรวจสอบ สิบแปดนาฬิกาจีนปฏิเสธคำอ้างของนิวยอร์กไทม์ที่บอกว่าแฮกเกอร์จีนโจมตีระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัทหลายต่อหลายครั้งหลังทางหนังสือพิมพ์รายงานเรื่องสถานะทางการเงินที่ร่ำรวยของครอบครัวนายกรัฐมนตรีเหวินเจียเป่า สิบเก้านาฬิกามีผู้บาดเจ็บกว่าสองร้อยคนจากเหตุรถไฟขบวนชานเมืองชนกับรถไฟที่จอดอยู่ที่นอกสถานีรถไฟชานกรุงพริโตเรียของแอฟริกาใต้บริษัทที่บริหารรถไฟบอกสาเหตุของอุบัติเหตุเกิดจากสัญญาณไฟไม่ทำงาน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีระฆังขนาดใหญ่ใหม่เอี่ยมเก้าใบกำลังเดินทางมาที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสเพื่อนำมาติดตั้งที่มหาวิหารนอตเทอร์ดามแทนของเดิมที่เสียงเริ่มแตกและเป็นการฉลองแปดร้อยห้าสิบปีมหาวิหารแห่งนี้ ส่วนลำดับข่าวสำคัญทางเศรษฐกิจค่ะจับตาไปที่ตัวเลขการขอรับสวัสดิการคนว่างงานในสหรัฐที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นภาพอะไรบ้างคะคุณเทพกิจคะ
ครับก็เป็นการสะท้อนนะครับว่าตลาดแรงงานสหรัฐยังคงซบเซาต่อไปนะครับก็เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะครับมากกว่าทางที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะครับ ล่าสุดนะครับกระทรวงแรงงานสหรัฐนะครับมีการเปิดเผยตัวเลขคนขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับสิ้นสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับยี่สิบหก มกราคม ปรากฏนะครับว่าปรับเพิ่มขึ้นไปอีก สามหมื่นแปดพัน ตำแหน่งนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้มาสู่ระดับ สามแสนหกหมื่นแปดพัน รายแล้วนะครับมากกว่าที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดไว้ว่าจะอยู่ที่ สามแส นห้าหมื่น ราย และก็จากสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับที่อยู่ที่ระดับ สามแสนสามหมื่น ราย ก็แสดงให้เห็นนะครับอย่างที่บอกไปว่าตลาดแรงงานของสหรัฐยังคงซบเซาต่อไปนะครับ ส่วนจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานอย่างต่อเนื่องโดยเฉลี่ย สี่ สัปดาห์นะครับก็เพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบ ราย มาแตะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นสองพัน รายนะครับ แม้ว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกทำสถิติเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบรอบ สาม สัปดาห์นะครับแต่ตัวเลขที่ว่านี้ก็ยังคงต่ำกว่า สี่แสน รายนะครับซึ่งเป็นระดับที่นักวิเคราะห์มองว่าจะส่งผลกระทบต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับ ตลาดแรงงานสหรัฐนะครับก่อนหน้านี้ยังได้รับแรงหนุนจากการที่สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐมีมติผ่านร่างกฎหมายหลีกเลี่ยงภาวะหน้าผาทางด้านการคลังนะครับ แต่แล้วนะครับเมื่อตัวเลขนี้ออกมาก็ทำให้หลายฝ่ายเริ่มกังวลกันอีกครั้งหนึ่งครับ การเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ครั้งล่าสุดนะครับจะมีขึ้นก่อนที่กระทรวงแรงงานสหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับในเดือนมกราคมก็คือจะมีการเปิดเผยวันพรุ่งนี้ประมาณ สองทุ่มครึ่งในบ้านเราครับ ส่วนราคาหมูที่มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็เลยทำให้ล่าสุดกระทรวงพาณิชย์นะครับได้จับสินค้าเนื้อหมูนะครับเป็นบัญชีสินค้าอ่อนไหวแล้วนะครับ รายงานข่าวจากกระทรวงพาณิชย์แจ้งนะครับว่าการจัดอันดับรายการสินค้าที่ต้องติดตามดูแล สองร้อยห้า รายการของกรมการค้าภายในประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับพบว่า ได้มีการเพิ่มรายการสินค้าสุกรชำแหละนะครับมาอยู่ในบัญชีสินค้าอ่อนไหวเป็นพิเศษนะครับที่ต้องมีการติดตามราคาและภาวะเป็นประจำทุกวันนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ขณะนี้ราคาเนื้อหมูผันผวนมากนะครับปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องในช่วงสองสัปดาห์นะครับมาอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท หลังจากที่มีการนำเนื้อหมูชำแหละนะครับมาอยู่ในบัญชีสินค้าอ่อนไหวแล้วก็จะทำให้เดือนกุมภาพันธ์นี้มีสินค้าที่อยู่ในบัญชีนี้ สิบเอ็ด รายการนะครับจากที่มีอยู่ สิบ รายการ สิบ รายการที่ว่านี้นะครับก็คือข้าวสารบรรจุถุงน้ำตาลทรายน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลก๊าซ เอ็น จี วี ก๊าซ แอล พี จี เติมรถยนต์นะครับปุ๋ยเคมีอาหารสัตว์น้ำมันพืชอาหารปรุงสำเร็จนะครับและสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาก็คือสุกรชำแหละนั่นเองนะครับ ขณะเดียวกันครับหลังจากที่กรมการค้าภายในได้มีการหารือกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาตินะครับเพื่อติดตามสถานการณ์เนื้อหมูนะครับที่ปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง วันนี้ครับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรก็ยืนยันนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เริ่มนิ่งแล้วนะครับคาดว่าราคาจะไม่ผันผวนอีก โดยราคาหมูหน้าฟาร์มจะทรงตัวไม่เกินกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทขณะที่ราคาหมูเนื้อแดงส่วนสะโพกและก็ไหล่นะครับจะทรงตัวอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทก็ฝากมาถึงประชาชนนะครับบอกว่าเบาใจได้เลยนะครับว่าราคาหมูไม่น่าจะแพงถึงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับนอกจากนี้ก็ยังได้รับการชี้แจงนะครับว่า ราคาเนื้อหมูจะเริ่มลดลงหลังจากที่ผ่านเทศกาลตรุษจีนไปแล้ว เพราะว่าในช่วงตรุษจีนจะมีความต้องการเนื้อหมูมากนะครับ แต่หลังเทศกาลไปแล้วความต้องการก็จะลดน้อยลงตามลำดับครับ และทั้งหมดก็คือข่าวข่าวในเรื่องของเศรษฐกิจรอบวันนะครับสำหรับช่วงนี้กลับไปที่คุณอุมาพรอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ กลับมาปิดท้ายด้วย ไอ ที Refresh เช่นเคยนะคะ วันนี้คุณต๊อบวุฒินันท์นาหิมค่ะ พาไปดูระบบโทรทัศน์ดิจิตอลทีวีที่หลังจากนี้ จะมีสถานีโทรทัศน์หลาย ๆ แห่งที่ได้เริ่มทดลองออกอากาศให้เราได้สัมผัสกันได้ดูผ่านทางหน้าจอที่คมชัดมากยิ่งขึ้น ต้องตรวจสอบกันค่ะว่าโทรทัศน์ที่บ้านนั้นต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมอุปกรณ์อะไรกันหรือเปล่า เดี๋ยวติดตามใน ไอ ที Refresh นะคะ แล้วพรุ่งนี้ลุยข่าวร้อนด้วยกันมาอีกครั้ง ยี่สิบสามนาฬิกาสวัสดีค่ะ
ไอ ที Refresh กับท็อปแอดวุฒินันท์สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาเจาะลึกพื้นที่ของทีวีดิจิตอลที่ที่คุณผู้ชมเห็นข้างหลังนี้นะครับก็คือการออกอากาศกันสดๆ ในระบบทีวีดิจิตอลที่เกิดขึ้นในเมืองไทย ซึ่งตอนนี้ช่อง ห้า เขาเริ่มนำร่องแล้วนะครับ แต่ถ้าถามในมุมมองของคนดูแหละครับ วันนี้ก่อนที่จะเริ่มมีการติดตั้งระบบทีวีดิจิตอลเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืมคำถามที่สำคัญเลยต้องถามเลยนะครับ
ครับ
ว่าตอนนี้ก่อนที่เมืองไทยจะเริ่มมีทีวีดิจิตอลใช้ คนเนี่ยเขาต้องหาซื้อเสาอากาศกันแหละครับว่าเอ๊ะตกลงแล้วเขาจะต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้างเลยครับเชิญเลยครับคุณทวี
ครับก็ตอนนี้เนี่ยทางบริษัทเองก็ได้รับคำถามอย่างนี้เข้ามาในบริษัทค่อนข้างเยอะนะครับว่าหลังจากที่ระบบดิจิทัลเผยออกอากาศไปแล้วเนี่ยนะครับจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างโทรทัศน์รุ่นเก่าดูได้ไหมถ้าดูต้องดูได้ยังไงบ้างนะครับก็อย่างที่เรียนคือตอนนี้ทางบริษัทสามารถเองนะครับเราก็ได้ develop สินค้า product ขึ้นมาตัวหนึ่งก็คือนะครับเรื่องของ set top box นะครับเนื่องจากว่าดิจิตอลทีวีเนี่ยโดยปกติของเขาเนี่ยนะครับคงต้องใช้ box นะครับเพื่อที่จะรับสัญญาณที่เป็น ดิจิตอลนะครับแล้ว convert ออกมาเป็นอนาล็อกนะครับโดยที่ใช้เสา นะครับที่ดูขนาดกระทัดรัดอันตรงนี้ก็สามารถรับได้แล้วนะครับเนื่องจากว่าดิจิตอลเนี่ยการส่งของเขาค่อนข้างจะแรงนะครับแล้วก็การรับเนี่ยใช้แค่ภาครับตัวเสานะครับถ้าเกิดใกล้สถานีส่งนะครับแค่นี้ก็เพียงพอนะครับแล้วก็สามารถรับได้เลยนะครับโทรทัศน์ปกติที่เป็นรุ่นเดิมตรงนี้ไม่ต้องกังวลว่าดูไม่ได้ดูได้นะครับนะครับก็เรามีสายต่อช่องเสียบทุกอย่างเรียบร้อยก็ดูได้เลยนะครับก็เป็นดูต้องทีวีได้ละ
ว่าขั้นตอนง่ายๆของกล่องเนี่ยรับรับสัญญาณก็จะไม่ได้แตกต่างอะไรกับกล่องทั่วไปก็คือว่าแค่แค่รับสัญญาณสายอากาศจากดิจิตอลทีวีเข้ามาเสียบ
ครับ ไม่แตกต่างเลยครับไม่เลยครับ ครับผม ครับ
in ปุ๊บ
ครับ ครับผม
แล้วเอาออกมาก็เป็นสาย อาร์ จี หก ใช่ไหมฮะ
หรือเป็นหรือเป็นเอวี
หรือเป็นอาร์ ซี เอเอ
อ่าเป็น
วีเอ
เอ วีนะครับผมก็เป็นสเตอริโอออกมาละ
วี แถมเอ๊ะผมเห็นช่องนี้ด้วยมี เอช ดี เอ็ม ไออันนี้ก็
ครับผม สำหรับ
รองรับ
ทีวีที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็น High Def ก็สามารถที่จะดูตรงนี้ได้ด้วยและความคมชัดก็จะมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าที่ยัง require เอ วี ก็ตรงนี้ใช้ได้
ครับ
ครับ
เอแต่คำถามต้องถามต่อไปว่ากล่องขนาดเบาๆขนาดนี้นะฮะราคาจะมีอยู่สักประมาณเท่าไหร่ได้ครับที่วางขาย
จริงๆก็คง ครับจริงๆตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทนิดๆนะครับขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้จำนวนแล้วก็ภาษีที่จะเรียกเก็บนะครับแล้วก็ก็ใช้ได้รวมเสาแล้วนะครับรวมเสาของสามารถแล้วครับผม
สายอากาศแบบดิจิตอลทีวีทีนี้ผมเห็นเครื่องรับแล้วอยากให้พาไปดูสายอากาศ
ครับผม อ่า
ระบบทีวีดิจิตอลหรือที่ดิจิตอลทีวี
ปัจจุบันเนี่ยพอเปลี่ยนผ่านเป็นระบบของดิจิทัลเนี่ยนะครับความคมชัดแล้วก็การส่งเนี่ยนะสัญญาณจากเสานะครับอันเล็กๆนี้สามารถรับได้ละ ถ้าเกิดอยู่ไกลสถานีส่งสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะเพิ่ม จำนวนของตัวก้านขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้สามารถติดตั้งได้ง่ายเคลื่อนย้ายได้ทันทีนะครับไม่ต้องกังวลว่าติดตั้งลำบากหรือยังไงนะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อความสวยงามอยากจะซ่อนเนี่ยทางสามารถเราก็มีดีไซน์ว่าอันนี้แปะหลังหรือว่าแปะขอบโทรทัศน์ได้เลย
อ๋อ
นะครับจริงปกตินี่
อย่างนี้แปะ แปะกับรถได้ได้ได้ไหมครับเนี่ย
แปะกับรถก็ได้ครับนะฮะแล้วครับแล้วก็ถ้าเกิดกลัวว่า ไกลออกไปมาสักห้าสิบถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ยนะครับก็สามารถใช้เป็นเป็นเสา external ตัวนี้
โอ้โหนี่เลย
นะครับตรงนี้รับได้แล้ว
อย่างนี้ถ้าถามต่อ
ได้ถึงประมาณห้าสิบถึงร้อยกิโลเมตร
ครับแล้วสายอากาศหน้าตาจะเหมือนกับสายก้างปลาที่หลายๆคนก็อาจจะรื้อไปแล้วนะครับตอนนี้ถ้าถามว่าถ้าใช้ตัวเก่าเนี่ยมันจะเอามาใช้กับทีวีดิจิตอลได้ไหมครับ
นะครับ อาจจะยังไม่ได้อาจจะยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันจะมีระบุเรื่องของตัว ความถี่ที่ออกมานะครับแล้วก็เรื่องของ reflect ด้วย นะครับเพราะระยะมันต้องได้กับตัวการการรับเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
เอแล้วเห็นดูเบาๆขนาดนี้น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องการต้านทานของลมติด
ไม่มีเลยครับตรงนี้ติดตรงไหนก็ได้นี่คือเราดีไซน์ว่าคุณจะติดตรงขอบ
ที่ไหนก็ได้
มุ้งลวดก็ได้ติดตรงขอบกระจกตรงไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องยื่นออกไปไกลๆไม่จำเป็นนะครับขอให้รัศมีของเขาคือพ้นแค่นั้นเองพอนะครับไกลจากตัวเครื่องแล้วก็ไม่ไม่เป็นเป็นที่อันตรายขวางทางแค่นั้นพอละ
แสดงว่าตอนนี้รูปร่างหน้าตาของสายอากาศก้างปลาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วใช่ไหมครับ
ใหญ่สุดก็ไม่น่าเกินนี้แล้วล่ะครับ
ไม่น่าจะเกินนี้แล้วทีนี้
ครับผมถ้าเกิดระยะไกลนะครับ
ราคาล่ะครับไม่ราคาจะอยู่สักเท่าไหร่
โอ้อันนี้ก็ประมาณสองสามร้อยบาท
ถูกกว่าสายอากาศที่รวมๆอีกใช่ไหมครับที่รวมช่องหลายๆช่องอนาล็อก
ครับ ติดได้ติดตั้งเองได้ด้วยครับ
อ๋อติดตั้งเองได้ด้วย
ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะต้องขึ้นไปตรงไหนนี่ติดตั้งอยู่คอนโดนี่ง่ายสำหรับคอนโด นะครับติดหลังโทรทัศน์หรือว่าจะไปติดตรง ขอบหน้าต่างได้หมด นะครับนี่ห้าสิบกิโลถึงร้อยกิโลเมตร
ก็คือสมมติถ้ากสทชออกมาหมดแล้วว่า สี่สิบแปด ช่องที่จะเป็นดิจิตอลทีวีก็คือรับได้หมดเลยอยู่ในนี้เลย
ได้หมดเลยครับเอาอยู่ครับอันนี้ครับ
รวมทั้ง เอช ดี ด้วยใช่ไหมครับ
เอช ดี ด้วยครับ High Def ด้วยนะครับแล้วก็เจ้ากล่องตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเป็น
อืม
ตัวที่จะใช้ตามบ้านแล้วเนี่ยนะครับเราก็พัฒนาให้ใช้ในรถได้ด้วย อันนี้ก็คือสำหรับไฟออกก็คือมีไฟเลี้ยงเนี่ยนะครับก็เป็นตัวไปต่อเข้ากับตัว charger ในรถ นะครับ
มีไฟเลี้ยงได้
แล้วก็ไปต่อ เอ วี ในรถ display ก็ดูบนทีวีบนบนบนรถได้ละรับดิจิตอลทีวีในรถได้ละ
อย่างนี้ผมเห็นมีรู ยู เอส บี อยู่ด้วยเนี่ยแสดงว่าสามารถที่จะนำข้อมูลจาก
ครับ
Flash Drive มาเสียบเข้าได้เหมือนกัน
ดูได้ด้วยครับ
อื
นะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยคือเราก็พัฒนาเป็น Android Box นะครับที่เป็น combo นะครับกล่องดังกล่าวนี้นอกจากดูดิจิตอลทีวีแล้วนะครับ ก็สามารถ เปลี่ยนโทรทัศน์ที่บ้านเป็นสมาร์ททีวีได้เลยนะครับ โดยที่ ใช้กล่องนะครับของ set-top box รุ่นนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อสายเพื่อที่จะดูแล้วก็เข้าอินเทอร์เน็ตได้ทันทีเช่นกัน นะครับเป็น high def นี่คืออีกนวัตกรรมหนึ่งที่ สะดวกแล้วก็ ให้ประโยชน์กับผู้ใช้บริการหรือว่าผู้ชมทางบ้านจากทีวีเครื่องเดิมๆไม่ว่าจะเป็นอันนี้หรืออันนู้นก็ดูได้นะครับอันนี้ก็ใช้ได้ อันนี้ก็จะใช้ box อันนี้ได้ด้วยนะครับเข้าอินเทอร์เน็ตก็ได้ search ได้หมดแต่เพียงแต่ที่บ้านของท่านผู้ชมจะต้องมี Wi-Fi อินเทอร์เน็ต Wi-Fi สักนิดหนึ่งนะครับติดตั้งอินเทอร์เน็ตปุ๊บก็ดูได้ละ